วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ส่งท้ายปีเก่าปี 58 ต้อนรับปีใหม่ปี 59 ขอเชิญชมมวยศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดในคืนวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2559 ณ สนามมวยชั่วคราววัดสองกรอนประชาสรรค์ ชมมวยเด็ดเผ็ดมันซัดกันถึงพริกถึงขิงแน่นอน มวยก่อนเวลา4คู่คู่ที่ 1 ฟ้าลั่นน้อยศักดิ์กำนันนูนปะทะสิงห์สมุทรสิทธิ์พ่อจันทร์น้ำหนักช่างล่าสุด16 กิโลกรัม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คู่ที่ 2ห้วยยางเล็กศักดิ์กำนันนูนปะทะคอมฟอร์ดลูกพ่อเขาน้อย20 กิโลกรัมคู่ที่ 3 เทพผลิตสอเทียนทองห้ำหันบัวขาวเล็กสอสกุลเพชร25 กิโลกรัมคู่ที่ 4 เพชรเอกศักดิ์กำนันนูนบทขยี้คมเพชรสอสกุลเพชร22 กิโลกรัม คู่มวยในรายการคู่ที่ 1 บิ๊กเทวดาสิงห์ทรายทองปะทะโอเล่ดงสิทธิ์พ่อเขาน้อย30 กิโลกรัมคู่ที่ 2ซุปเปอร์น้อยศักดิ์กำนันนูนห้ำหันกับอำนาจเล็กสิทธิ์พ่อเขาน้อยในพิกัด35 กิโลกรัมคู่ที่ 3 ฟ้านำชัยสิทธิ์พ่อปู่สองกะลอนบทขยี้กับสิงห์พยัคฆ์สิทธิ์หัวเขา50 กิโลกรัมคู่ที่ 4 ใส่ศักดิ์กำนันนูนจะมาปะทะความมันกับไข่หวานสิทธิ์พ่อจันทร์ในพิกัด50 กิโลกรัมคู่ที่ 5 สิทธิ์พ่อปู่ศักดิ์กำนันนูนปะทะสุดเท่สอเทียนทองในพิกัด60 กิโลกรัม คู่ค้ำคู่ที่ 6 ฟ้ามีชัยสิทธิ์วังทองจะมาแลกหมัดแลกเข่าเขย่าศอกกับอำนาจน้อยสิทธิ์พ่อเขาน้อยในพิกัด46 กิโลกรัม รองคู่เอกคู่ที่ 7 พินนิมิตสิทธิ์พ่อเขาน้อยปะทะเพชรปัตตภีสอเทียนทอง48 กิโลกรัม คู่เอกนำรายการคู่ที่ 8 บินเดี่ยวสิทธิ์วังทองมวยบูดุดันสารพัดพิษจะมาแลกเข่าเขย่าศอกกับซินามิสอสุไลมานแบบใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้กันในพิกัด48 กิโลกรัมคู่สุดท้ายคู่ที่ 9 ศักดิ์ชัยสิทธิ์พ่อปู่สองกะลอนจะขึ้นมาดับความซ่าของชินจังสิทธิ์พ่อเขาน้อยในพิกัด52 กิโลกรัม อย่าลืมอย่าพลาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชมศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติดในคืนวันที่ 2 มกราคม 2559 ณ สนามมวยชั่วคราว วัดสองกรอนประชาสรรค์ตำบลห้วยทราย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
จัดโดยสจ.กเชน วิริยะเสรีกุล ผู้ใหญ่ชัย ปลื้มใจ คุณแสงเงิน กิ่งแก้ว ประกบคู่มวยโดยกำนันมนูนยะหอม เล็กสิทธิ์พ่อจันเอพลจันทร์พิงดวงจันทร์สอบต.ส้ม หมุยจินดา งานนี้สนุกมันฮาแน่นอน